ແຖວນີ້ຈະມີອາຫານຫຼາຍຂະໜາດເລີຍນະ. ຖືວ່າຕະຫຼາດກາງຄືນເພິ່ນເປີດມາໄດ້ໄລຍະໜຶ່ງແລ້ວນີ້.
ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທຸກໆຄົນ. ກ່ອນທີ່ເຮົາຈະໄປຂຶ້ນລົດໄຟໃນມື້ອື່ນ ແລະ ໃນຕອນແລງຂອງມື້ນີ້ ເຮົາຈະພາທ່ານມາເລາະທ່ຽວຊົມຢູ່ທີ່ຕະຫລາດກາງຄືນ ຢູ່ທີ່ແຄມຂອງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ໄດ້ຂ່າວວ່າຊ່ວງນີ້ຕະຫລາດກາງຄືນເພິ່ນໄດ້ເປີດແລ້ວ. ເຮົາຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປທ່ຽວໄປຊົມ ໄປເບິ່ງບັນຍາກາດ ຕອນແລງໆແບບນີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຊາວນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ມັກພາກັນອອກມາຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງຢູ່ທີ່ແຖວບໍລິເວນຕະຫຼາດແລງແຖວແຄມຂອງ. ຢູ່ແຖວບໍລິເວນນີ້ກໍຈະມີຮ້ານຂາຍເຄື່ອງ ຂາຍອາຫານເປັນຈຳນວນຫຼວງຫຼາຍ. <coughs> ມີທັງໝາກໄມ້, ພືດຜັກ, ອາຫານສົດ, ໝໍ້ຮ້ອນ, ໝໍ້ຈຸ່ມ, ປີ້ງປາໝຶກ. ໂອ້ ປາໝຶກຍ່າງ ປີ້ງບັກໃຫຍ່ເລີຍ ເປັນຕາແຊບນີ້. ປະເພດຕຳກໍມີຄືກັນ ຕຳທຸກຢ່າງ. ປີ້ງປາໝຶກເນາະ ເປັນຕາແຊບຫຼາຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ແລະ ຮ້ານນີ້ແມ່ນເພິ່ນຈະຂາຍໝໍ້ຮ້ອນ ຫຼືວ່າຄົນໄທມັກເອີ້ນວ່າໝູກະທະ. ດຽວເຮົາຈະລອງຊີມລອງເບິ່ງເນາະວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດ ບໍ່ໄດ້ມາກິນດົນແລ້ວນີ້.
ຖາດລະ 6000 ແບບບຸບເຟກໍມີ.
ອໍ ຖາດ 6000.
ຄັນບຸບເຟລະຄົນລະ 48.
ຢ່າງນີ້ແມ່ນ 6000 ເບິດ.
ເຮົາເອົາບັນຍາກາດແຄມທາງເລີຍ ຂ້າງໃນເພງດັງຫຼາຍ ເອົາແຄມທາງເລີຍ. ທ່ານຜູ້ຊົມ ອັນນີ້ແມ່ນງົວປິ່ນທີ່ເຮົາຊື້ມາ ນີ້ແຈ່ວເພຍ ໂອ້ ແຊບຂະໜາດແຈ່ວເພຍຮ້ານນີ້ ສຸດຍອດເລີຍ ແຊບດີຮ້ານນີ້. ແຊບຂະໜາດເລີຍ. ນີ້ແຈ່ວໝໍ້ຮ້ອນເຮົານະ. ກຳລັງທອດ. ໂອ້ ປິ່ນຄັກຂະໜາດ. ໜັງກອບໆນີ້.
แจ่วฮ้านนี้ถือว่าแซ่บที่สุดในนครหลวงเวียงจันทน์ เท่าที่เคยกินมา หมายถึงแจ่วเพี้ยของแจ่วงัวปิ่น แจ่วเพี้ยฮ้านนี้แซ่บๆ มักผักสลัดครับ สุดยอดเลยแจ่วงัวปิ่นฮ้านนี้ แจ่วเพี้ย รสชาติกลมกล่อม เคยกินมาหลายฮ้านแล้ว ฮ้านนี้แซ่บสุด บัดนี้มาลองซี้นจุ่มเนาะบัดนี้เนาะ อันนี้ปลาหมึกตัวนี้ ปลาหมึกจุ่ม โอ้ คำใหญ่แท้นี่ อันนี้แม่นโซนขายเสื้อผ้าของตลาดกลางคืน ปัจจุบันเนาะ ล่าสุด อัปเดตล่าสุด ในวันที่ 30 เดือนธันวา ปี 2021 ถือว่าตลาดกลางคืนเพิ่นเปิดมาได้ระยะหนึ่งแล้วนี่ แถวนี้จะเป็นโซนขายอาหาร โคมไฟนี่งาม มายามใดก็เห็นงามเนาะ เฮาจะพามาเลาะตามแคมทางบัดนี้ เส้นนี้เป็นเส้นขึ้น แต่ว่าเป็นไปเส้นแคมของ แล้วแม่นเป็นเส้นล่อง วันเว เป็นถนนวันเว อันนี้แม่นภาพบรรยากาศกลางคืน คือว่าคนนครหลวงเวียงจันทน์เขาเจ้าออกมาใช้ชีวิตแบบปกติเลย แบบคือก่อนมีโควิดเลย ช่วงหนึ่งเขาเจ้าย้านอยู่ เพราะว่ารัฐบาลจำกัด ช่วงทำอิดที่มันระบาดหลายๆ หั่น ทุกคนพากันย้าน พากันอยู่เฮือน แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าเฮียนฮู้ที่จะอยู่กับมัน เฮียนฮู้ที่จะอยู่กับโควิดแล้วเดี๋ยวนี้นะ ใช้วิธีป้องกันเอา ป้องกันไผป้องกันมัน รักษาตัวเอง ขึ้นนาน <laughs> อยู่หน้าวัดมีร้านนั้น ปิ้งลูกชิ้น คนเขาดีขนาดนั้นนะ เดี๋ยวพามาเลาะอีกทางด้านนี้ บ่อนเขาเจ้าขายอาหารตามแคมทางหลายๆ ก็เป็นโซนนี่แหละเขาเจ้าขายอาหารหลายๆ อยู่ฟากทางเมืองนั่นนะ รถหลายเนาะ เขตนี้เขาจะเอิ้นว่าเซ็นเตอร์พอยต์นี่ เซ็นเตอร์พอยต์สีหอม แถวนี้จะมีอาหารหลายขนาดเลยนะ มีร้านซูชิร้านปิ้ง กลับแล้วเนาะบัดนี้เฮากลับเข้าไปเทิงเข้าไปแคมป์คองกัน อันนี้ร้านอาหารเกาหลี ซินดาด โกกิ Korean Restaurant
ທ່ານຜູ້ຊົມ, ສำລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ ເຮົາກໍຈະຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນ. ເອົາໄວ້ຕິດຕາມການເດີນທາງໄປທ່ຽວທີ່ຫຼວງພະບາງກັບ Terry Laos Tours ໃນຄລິບວິດີໂອໜ້າ. ຂອບໃຈທຸກທ່ານທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມ.